ขอเชิญเศรษฐีผู้ใจบุญ นายทุนผู้ใจดี ผู้มีจิตศรัทธา และพุทธศาสนิกชนทุกท่าน ร่วมสร้างบุญใหญ่ ร่วมทำบุญทอดกฐิน ครอบครัวสามัคคี มหาทานบารมี สมทบทุนสร้างวิหารหลวงทรงไทยล้านนา เพื่อใช้เป็นสถานที่ปฏิบัติศาสนกิจ สืบต่ออายุพระพุทธศาสนา ให้เจริญรุ่งเรืองยืนยงสถาพรยาวนานสืบต่อไป โดยวิหารหลวงหลังนี้เริ่มก่อสร้างตั้งแต่ปี พ.ศ. 2556 การก่อสร้างยังไม่แล้วเสร็จ เพราะต้องใช้งบประมาณมาก ปัจจุบันการก่อสร้างได้ดำเนินการไปแล้วประมาณ 85% ทางวัดยังขาดปัจจัยในการก่อสร้างอีกจำนวนมาก สาธุชนผู้มีจิตศรัทธาท่านใด อยากร่วมสร้างวิหารทาน สร้างมหาทานบารมี โดยการเป็นเจ้าภาพทอดกฐินครอบครัวสามัคคี มหาทานบารมี ณ วัดสว่างมงคล ตำบลทุ่งข้าวพวง อำเภอเชียงดาว จังหวัดเชียงใหม่ ในวันอาทิตย์ที่ 3 พฤศจิกายน 2567 โดยมีกำหนดการดังนี้ เวลา 9:29 น. คณะกฐินพร้อมกัน ณ วัดสว่างมงคล ประธานพิธีจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัย ไหว้พระ พระสงฆ์ 19 รูป เจริญพระพุทธมนต์สืบชะตาหลวง ประธานในพิธีและเจ้าภาพทุกคณะกล่าวคำถวายผ้ากฐิน พระสงฆ์กรานกฐิน ถวายจตุปัจจัยไทยธรรมแด่พระสงฆ์ พระสงฆ์อนุโมทนา ถวายภัตตาหารเพลแด่พระภิกษุสามเณร เชิญสาธุชนผู้มาร่วมงาน ร่วมรับประทานอาหารกลางวัน รับวัตถุมงคลของที่ระลึกเป็นเสร็จพิธี โดยทุกท่านสามารถร่วมทำบุญได้ตามกำลังศรัทธา ร่วมทำบุญได้ที่ธนาคารกรุงไทย เลขที่บัญชี 5161519169 ชื่อบัญชี พระครูโอภาสมงคลกิจ หรือผ่านพร้อมเพย์ 0819505782 ติดต่อสอบถามร่วมทำบุญและร่วมโรงทาน โทร 0819505782 พระครูโอภาสมงคลกิจ เจ้าอาวาสวัดสว่างมงคล ขออานิสงส์ในการสร้างมหาทานบารมีในครั้งนี้ ที่ท่านทั้งหลายได้กระทำบำเพ็ญมา และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่ท่านนับถือ จงส่งผลดลบันดาลให้ท่านพร้อมครอบครัว จงมีแต่ความสุข ความเจริญ มีสมบัติดังมหาจักรพรรดิ ตักไม่มีวันพร่อง มั่งมีศรีสุข เจริญไปด้วยลาภยศสรรเสริญ มีอายุ วรรณะ สุขะ พละ มีความสุขทุกทิวาราตรีเทอญ